ตลาดต่อไปนะคะที่เราจะคุยกันคือตลาดออฟฟิศนะคะสรุปก็
ยินดี
headline เลยสำหรับออฟฟิศเนี่ยก็คือเรื่อง new supply ที่จะเติมมาใหม่ในปีนี้นะคะ
ครับ
ก็นอกจากจำนวนที่เยอะมากๆแล้วเนี่ยเราก็จะต้องบอกว่า supply ใหม่ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือมีคุณภาพสูงมากๆด้วยหลายๆตึกก็จะเป็น international standard นะคะอันนี้อยากจะให้รุดเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าตึกใหม่ๆพวกนี้ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเปลี่ยน landscape ของ office market ในประเทศไทยยังไงบ้างคะ
ได้เลยครับยินดีครับก็จริงต้องบอกก่อนว่าจริงตลาดภาพรวมของอาคารสำนักงานในกรุงเทพนะครับมันเปลี่ยนไปค่อนข้างมากในช่วง3ปีที่ผ่านมา แล้วก็จะเปลี่ยนแปลงมากขึ้นอีกในช่วง 1-2 ปีข้างหน้าอย่างที่เบลบอกเลยคือ ตึกใหม่ๆที่สร้างขึ้นเนี่ยค่อนข้างสร้างขึ้นด้วยในมาตรฐานที่สูงขึ้นรวมถึงมีการขอใบรับรองจากหน่วยงานหรือองค์กรระดับนานาชาตินะครับเพื่อให้ เหมือนเป็นมาตรฐานในการก่อสร้างอาคารหลักๆมันก็จะมีจาก3องค์ประกอบหลักก็คือนะครับองค์ประกอบแรกก็คือเรื่องของอาคารที่มีการออกแบบเพื่ออนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อมนะครับก็จะมีพวกหน่วยงานที่ออกให้ก็จะมีเรื่อง LEED Green Mark หรือ Tree นะครับที่ออกให้ส่วนที่2ก็คือเป็นองค์ประกอบของเรื่องของ Health and Wellness ของผู้เช่าในอาคารอันนี้เราก็จะได้ยินมาค่อนข้างเยอะเลยช่วงหลังจากโควิดเป็นที่นิยมมากใช่ครับก็จะมีหน่วยงานอย่างเช่น
เป็นที่นิยมมาก
Well หรือ Fitwel ที่เป็นคนออกให้นะครับส่วนถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัว อันนี้เป็นตัวใหม่เลยแล้วก็จะเป็นอะไรที่ผู้เช่าเริ่มให้ความสนใจมากขึ้นนะครับจะเป็นเรื่องของDigital Connectivity แล้วก็พวก Smart Building นะครับก็จะมีหน่วยงานเช่นY-Score หรือ Smart Score ซึ่งเราจะเริ่มเห็นหน่วยงานนี้ออกไปรับรองในอาคารใหม่ๆมากขึ้นในปีนี้นะครับทีนี้ถ้าถามว่าแล้วตลาด รู้สึกยังไงกับเวลาที่มันมีอาคารใหม่ๆเกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่า คือตึกใหม่ๆเอง ในฝั่ง developer ก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าเขาจะได้ ประโยชน์จากการที่บริษัทต่างชาติเนี่ยมีการ เปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ หรือ criteria ต่างๆในการเลือกตึกใหม่เวลาเขาต้องการจะย้ายนะครับเมื่อก่อนเขาอาจจะดู location เป็นหลักดูเรื่องของราคาแต่ปัจจุบันเนี่ยก็จะมีเรื่องของ ESG เข้ามาด้วยรวมถึงเรื่องของ การที่พื้นที่สำนักงานนั้นจะต้องตอบโจทย์เรื่องของ workplace strategy หรือว่าเรื่องของ hybrid working อย่างที่เราเข้าใจว่าตอนนี้จะมีการทำงานไม่ว่าจะเป็นที่บ้านส่วนหนึ่งด้วยแล้วก็ที่ทำงานส่วนหนึ่งทีนี้การปรับรูปแบบการทำงานพวกนี้เท่ากับว่าพื้นที่ในสำนักงานนั้นๆเนี่ยก็จะต้องตอบโจทย์ให้มีการ ทำพื้นที่แบบใหม่พวกนี้ได้ด้วยนะครับ ทีนี้ ถัดมาเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าในอาคารไม่ว่าจะเป็นอาคารใหม่หรือเป็นอาคารปัจจุบันเองก็ตามเนี่ยก็ต้องบอกว่าถ้า อาคารเหล่านี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์หลักเกณฑ์พวกนี้ได้ก็จะมีโอกาสในการปล่อยเช่า กับกลุ่มธุรกิจต่างชาติได้มากกว่าอาคารที่ไม่สามารถตอบโจทย์เรื่องพวกนี้ได้ครับ
ขอบคุณค่ะรุตแต่ว่าคือถึงแม้ว่าตึกใหม่ๆเนี่ยมีความสำคัญมากในช่วงที่ผ่านมานะคะแล้วก็ในอนาคต
ครับ
แต่ว่า majority ของตึกออฟฟิศในกรุงเทพเนี่ยก็ยังเป็นตึกเก่าอยู่นะคะใช่เพราะฉะนั้นอันนี้จะให้รุตช่วยmake
ตึกเก่าใช่
suggestion นิดนึงค่ะว่าสำหรับ
ได้ครับ
landlord ตึกเก่าๆเนี่ยเขาจะต้องพัฒนามีการปรับปรุงตึกอะไรยังไงบ้างเพื่อ
ได้
จะยังสามารถ compete กับตึกใหม่ๆได้ค่ะ
ครับ จริงๆอย่างที่บอกเลยคือพอย้อนกลับไปว่าเอ๊ะทำไมตอนนี้ตึกใหม่ๆเนี่ยเขาถูกสร้างขึ้นด้วยในมาตรฐานที่สูงขึ้นแต่ไม่ได้แปลว่าตึกเก่าเนี่ยเขาจะหลุดหรือ
อืม
ไม่มีความสามารถในการแข่งขันกับตึกใหม่ได้แล้วนะครับจริงๆส่วนใหญ่เลยถ้าเราพูดถึงตึกเกรด A ก่อนก็จะบอกได้ว่าตึกเกรด A ในปัจจุบันเองเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ใน location ที่ดีอันนี้คือข้อแรกเลยและข้อที่2ที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันก็คือเรื่องของอัตราค่าเช่าที่ตึกเก่าเนี่ยจะสามารถเสนออัตราค่าเช่าที่ได้ต่ำกว่าตึกใหม่ที่เกิดขึ้นในตลาดนะครับแต่ยังไงก็ตามเนี่ยตึกกลุ่มนี้เองยังต้องคอยดูแล maintenance อาคารให้อยู่ในมาตรฐานที่ดีเพื่อยังคงผู้เช่าในอาคารให้ได้นะครับรวมถึงอาจจะต้องมีการศึกษาเรื่องของการอนุรักษ์พลังงานในอาคารเรื่องของ health and wellness แล้วก็พวก common area ต่างๆของในอาคารให้ยังอยู่ในคุณภาพที่ดีต่อไปด้วยนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาพูดถึงตึกเกรด B เนี่ย เราต้องดูแล้วว่าตึกเกรด B ถ้าทาง developer เองต้องการจะลงทุนปรับปรุงอาคารเองเนี่ยก็ต้องเข้าไปดูในปัจจัยหลักเลยคือ ค่าเช่าที่ได้หลังจากการลงทุนเนี่ยจะคุ้มค่ากับการลงทุนไหม หรือบางทีการศึกษาที่จะ redevelop โครงการขึ้นมาใหม่เลยเนี่ยอาจจะเป็นอะไรที่ เราจะเป็นเทรนด์ที่เราอาจจะเห็นได้มากขึ้นในอนาคตนะครับเบล
อืมโอเคค่ะขอบคุณค่ะก็เมื่อกี้พูดถึงตึกเก่าและก็ตึกใหม่แล้วนะคะอีกหนึ่งเทรนด์ที่สำคัญมากคือเรื่อง Office Space ข้างใน
ครับ
เราคุยกันเรื่อง Turnkey Solution หรือ Flex Space ค่อนข้างเยอะเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมามีความนิยมมากค่ะ
อืม ครับ
ก็อันนี้อยากจะถามรุตว่า ที่มาที่ไปมันเป็นยังไงคะ evolution ของตัว Flex Space หรือว่า Turnkey
ได้เลยจริงๆต้องบอกว่าก่อนอื่นเลยคือผู้เช่าที่เขาต้องการใช้
ค่ะ
Flex Space เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นพวก co-working หรือ Service Office ต่างๆเนี่ยมันมาจากความที่ว่าผู้เช่าต้องการ flexibility ที่สูงขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าช่วง 1-3 ปีที่ผ่านมาในสถานการณ์โควิดเนี่ยมันทำให้บริษัทต้องการที่จะขยับตัวได้เร็วขึ้นคือเมื่อก่อนเนี่ยการที่เราจะเข้ามาเซ็นสัญญาในอาคารเนี่ยมันมาด้วย1คือ ค่าก่อสร้างทำ Office Fit Out ที่ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็สัญญาเนี่ยจะ fix อยู่ที่3ปี Flex Space พวกนี้ก็จะเป็นตัวที่เข้ามาเป็น option สำหรับผู้เช่าที่ต้องการเรื่อง flexibility พวกนี้นะครับก็จะทำให้ผู้เช่ากลุ่มนี้ก็จะมาเช่า Space ผ่านตัว Flex Operator ขอเรียกว่าเป็น Flex Operator นะครับ ส่วนถัดมาเองเนี่ยเราก็จะเห็น ในแง่เรื่องของค่าก่อสร้างที่สูงขึ้นด้วยในเรื่องประมาณ 10-15% ก็จะทำให้ตัวผู้เช่าเนี่ย พยายามที่จะหา option ที่ไม่ต้องลงทุนก่อสร้างเองอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งใน Flex Operator เหมือนกันนะครับส่วนถัดมาส่วนที่2ก็คือเรื่องของ Turnkey ที่เบลถาม Turnkey คืออะไรนะครับ Turnkey คือการที่ทาง Developer เองเนี่ยเขาทำพื้นที่พร้อมตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ให้กับทางผู้เช่าสำหรับกลุ่มผู้เช่าที่ ไม่ต้องการจะลงทุน หรือต้องการที่จะลด มูลค่าการลงทุนสำหรับการตกแต่งออฟฟิศนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยเราไม่เคยเห็นทาง developer เนี่ยทำพื้นที่แบบนี้เสนอทางผู้เช่า แต่ด้วยความที่ว่าความต้องการของผู้เช่าในตลาดที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะทำให้ทาง developer ก็ต้องปรับตัวเพื่อเสนอ product ให้ตรงกับตัวความต้องการของผู้เช่าในอนาคตด้วยนะครับ
ค่ะก็อย่างที่บอกว่าทั้ง Turnkey Solution แล้วก็ Flex Space เนี่ยมันตอบโจทย์ tenants หลักๆ ก็คือเรื่อง flexibility
ถูกต้อง
เรื่อง cost แล้วก็เรื่อง convenience เนอะ
ถูกต้องครับใช่
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าหลังจากช่วงนี้ไปอะค่ะรุดหลังจากที่ทุกอย่างมันกลับมาค่อนข้างปกติอาจจะไม่ได้ต้องการ flexibility ใน level นี้
ครับ
คิดว่าเทรนด์นี้จะ sustain ต่อไหมคะ
จริงๆ ต้องบอกว่าเรื่องของ flexibility น่าจะยังต้องคงอยู่นะครับ เพราะว่าจริงๆ ในลูกค้าบางกลุ่มก็ยังต้องการความ flexible ในการที่จะขยับขยายออฟฟิศอยู่ รวมถึงเรื่องของตัวการที่บริษัทต้องการไม่อยากลงทุนในการตกแต่งออฟฟิศเองแล้ว เพราะฉะนั้นเองเทรนด์ของการใช้ออฟฟิศแบบflex space ผ่านทาง operator เอง หรือเป็น option ที่ให้ทาง developer เนี่ยเป็นคนตกแต่งออฟฟิศให้เนี่ยจะคงอยู่อย่างแน่นอน แล้วก็คิดว่าจะมีอัตราการใช้ที่สูงขึ้นด้วยครับ ซึ่งอันนี้เราเห็นเทรนด์นี้ในต่างประเทศแล้ว แล้วก็คิดว่าในประเทศไทยก็จะเป็นเหมือนกันครับ
ค่ะขอบคุณนะคะรุต